สำหรับ float valve หรือว่าวาล์วเติมน้ำลงในถังนะครับ ลูกลอยมีอยู่ สอง แบบ แตกต่างกันไง อันนี้ bi level float valve กับอันนี้ modulating float valve ต่างกันยังไงนี่มาดูอันดับแรกเลย มาดูตัวตัวโหดเลย ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัว bi level float valve bi level คืออะไร การทำงานของวาล์วตัวเนี้ยมันจะติดอยู่กับวาล์ววาล์วพวกตรงนี้นะนี่นี่นี่อันนี้คือวาล์ว float valve ต่อกับห้องปั๊มหรือว่าตัวตัวท่อ เปิดน้ำเพื่อเติมในถังไอตัวตัวเนี้ยมันคือเหมือนตัวลูกลอยไอลูกลอยเนี่ยมันก็จะอยู่ระดับน้ำนะพอมันยกถึงสุดปุ๊บ มันเตะกับตัวนี้ มันก็จะตัด มันก็สั่งให้วาล์วตัวนี้ปิดไป แต่เมื่อไหร่ที่น้ำลดลงไป ลดลดลดมันยังไม่เปิดนะ จนถึงระดับที่ สอง ที่มันตั้งไว้ พอมันแตะระดับ สอง มันถึงจะค่อยเปิด ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า bi level ข้อดีของมันจะทำให้ปั๊มไม่ทำงานถี่ ปั๊มไม่ต้องทำงานเปิดปิดเปิดปิดตลอดเวลา ส่วนอีกอันนึงตัวนี้ตัวลูกลอยธรรมดา modulating ตัวนี้เหมือนกันนะ ต่อกับวาล์วนี้ได้เลยเหมือนกัน ก็คือเวลาลูกลอยลดลงมาระดับน้ำเนี่ยลดลงมาแค่ลดลงมานิดหน่อยปุ๊บ มันก็จะเปิดเลย ก็คือลดมาปุ๊บก็เปิด ลดลงมาปุ๊บก็เปิด ข้อดีของมันก็คืออ่ะราคาอาจจะถูกกว่าหน่อย แต่มันก็จะทำให้ปั๊มทำงานบ่อยกว่าถี่กว่า เพราะว่าน้ำลดปุ๊บเปิด น้ำลดปุ๊บเปิดนะ นี่แหละคำถามที่คนถามมาว่าไอ้ลูกลอย สอง ประเภทเนี่ย modulating float valve กับ bi-level float valve แตกต่างกันยังไง นี่แหละคือคำตอบ ใครสนใจเรื่องนี้ ใครอยากมีคำถามเรื่องนี้ ใครทำระบบห้องปั๊มหรือห้องพวกนี้อยู่ พิมพ์มาได้เลย เราจะมาตอบคำถามให้ฟังกันนะครับ ว่าวาล์วแต่ละชนิดเป็นยังไง